สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ Pro Property พาทุกคนมาชมคอนโด U DELIGHT RESIDENCE ตรง Pattanakran-Thonglor นะคะ คอนโดนี้จะอยู่ตรงเส้นพัฒนาการอยู่ติดกับซอยพัฒนาการซอย 10 อยู่ใกล้ๆกับแยกคลองตัน ข้ามแยกคลองตันไปก็จะเป็นถนนเพชรบุรี ขับไปนิดนึงก็จะเจอเอกมัยนะคะ ขับไปอีกนิดนึงก็จะเป็นซอยทองหล่อ ซึ่งใกล้ตัวเมืองมากๆเลยค่ะ สามารถเดินไป แอร์พอร์ตลิ้งค์ นะคะ เพียง 300-400 เมตรเท่านั้น ภายในตัวโครงการนะคะ เพดานจะสูงโปร่งโล่งสบาย เน้นส่วนกลางให้เป็น Open Air นะคะ จะช่วยประหยัดค่าแอร์ ทำให้โครงการนี้ค่าส่วนกลางถูกมากๆค่ะ พื้นที่ส่วนกลางที่อยู่โซนด้านหน้านะคะ จะเป็นส่วนรับแขก ห้องประชุม ตรงนี้สามารถจองห้องแล้วก็เปิดห้องประชุมใช้ได้ พื้นที่ส่วนกลางด้านหลังนะคะ จะเป็นโซนนั่งเล่น เป็นห้องสมุด ตรงนี้เงียบสงบมากๆ เหมาะแก่การอ่านหนังสือ แล้วก็ทำงานมากๆเลยค่ะ ส่วน Facility อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องซาวน่า ฟิตเนส หรือแม้แต่โซน Jogging Area สระว่ายน้ำก็จะอยู่บนชั้นดาดฟ้าด้านบน ถัดจากดูส่วนกลางกันแล้วเรามาดูภายในห้องกันค่ะ เปิดประตูมาขวามือจะเป็นชั้นวางรองเท้า มองเข้าไปนะคะจะเป็นโซน living area ซ้ายมือจะเป็นห้องครัว ห้องนี้จะมีพื้นที่ทั้งหมด 37 ตารางเมตร ห้องอยู่ชั้น 9 นะคะ ภายในห้อง built-in เฟอร์นิเจอร์ให้เรียบร้อย ทั้งหมดที่เห็นในรูปนะคะ ในคลิปนี้จะให้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทานข้าว โซฟา หรือแม้แต่ฟูกนะคะ ภายในครัวก็จะมีไมโครเวฟ ตู้เย็น หรือแม้แต่เครื่องซักผ้า ตรงนี้ก็จะมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในห้องแถมแอร์ให้ 2 ตัว เครื่องทำน้ำอุ่นก็ติดตั้งให้แล้วเสร็จสรรพ ห้องนี้นะคะ เจ้าของห้องตกแต่งให้ใหม่ ติดวอลเปเปอร์ให้ใหม่หมดทั้งห้อง หรือแม้จะเป็นพื้นนะคะ ตรงนี้ทางเจ้าของห้องก็คือทำให้ใหม่หมดเลยทั้งห้องเลย ห้องนี้ถือเป็นอีกห้องหนึ่งที่ให้มาครบทุกอย่าง สามารถลากกระเป๋าแล้วเข้าอยู่ได้เลย ทำเลก็ดี ที่สำคัญสุดๆนะคะ ราคาบอกเลยว่าต่ำกว่าตลาดแน่นอน หากท่านใดสนใจ ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ